สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นเพื่อนรักของอาเอียงฮงนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการลาออกพ้นจากพรรครวมไทยรวมชาติเป็นที่เรียบร้อยถามใครเหรอจ๊ะโบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่แต่งเพลงกตัญญูทักษิณนำพามาถึงการแต่งเพลงให้ประยุทธ์อะไรต่างๆนานานี้ตอนนี้ก็จบสิ้นลงแล้วนะครับท่านนักข่าวก็เหลือเกินนะเนี่ยได้ไปสอหายโบ้ตามที่ต่างๆเฮ้ยแล้วก็ตอนนี้หายเงียบนะครับท่านผู้ชมติดต่อไม่ได้กลายเป็นบุคคลสาบสูญไปในบัดดลกันเลยทีเดียวเพราะไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากเพื่อนรักของอาเอียงฮงแลมโบ้เสกสกลนี้เคยได้ขึ้นเวทีโอปาภาใสไม่ต้องห่วงว่ารวมไทยรวมชาติเนี่ยจะไม่ได้สสถามทำไมล่ะจ๊ะเพราะไอ้โบ้กับจตุพรพรหมพันธ์จัดให้แล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านเดี๋ยวจะเอามาแถลงเดี๋ยวเอามาแถลงสั้นๆก่อนโดยตอนนี้โบ้เสกสกลกลายเป็นคนหายหัวนะครับท่านผู้ชมอย่างเรียบร้อยกันเลยทีเดียวหลังจากตอนนี้ครับท่านลาออกพ้นจากสมาชิกรวมไทยรวมชาติเป็นที่เรียบร้อยส่งผลให้หลุดทั้งตำแหน่งนะครับท่านผู้ชมขาดทุกตำแหน่งกันเลยทีเดียวแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โบเสกสกลนั้นเนี่ยถ้าเกิดทนรออีกเล็กน้อยถึงปานกลางถ้าเกิดมีใครลาออกจากพรรครวมชาติอะไรประมาณนี้ไอ้โบก็จะได้ขึ้นมาเป็นสสและตอนนี้ล่ะจ๊ะไม่ได้ขึ้นนะครับท่านผู้ชมประชาชนก็แห่สงสัยไว้เฮ้ยหรือว่าไอ้โบโดน บีบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเพราะหลังจากที่อยู่พลังประชารัฐนั้นก็ได้เคยออกมาโอดโอไว้เฮ้ยบอกว่าเนี่ยมีคนแต่ไปเป่าหูประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมว่าโบเนี่ยไม่ค่อยดีอย่างนั้นไม่ค่อยดีอย่างนี้แล้วเป็นอย่างไรจ๊ะสุดท้ายก็ลาออกมาตั้งพรรคเทิดไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งไม่ใช่ถนนแต่อย่างใดแล้วก็ไปตั้งพรรครวมชาติรวมไทยอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ไม่มีเงาของประยุทธ์แล้วนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้โบ้นั้นไร้ที่ยืนอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้ครับท่านดุเดือดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากนางแบกตัวแม่กันเลยทีเดียว กับใครจ๊ะกับจอห์นวินยูนะครับท่านผู้ชม จะไม่เผาผีกันแล้วถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมหลังจากมีประเด็นดราม่าครับท่านสนั่นออนไลน์กันเลยทีเดียวจอห์นวินยูนั้นเนี่ยก็ได้ทำการจูงลูกครับท่านเดินผ่านบ้านของแขกคำปากาแล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะแขกคำปากาก็ตัดต้นไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยแล้วก็ได้มีการทักไลอันจ้าไลอันจ๋าสวัสดีค่ะอะไรทำนองนี้จอห์นวินยูก็สุดทนนะครับท่านผู้ชมเดินกลับมาบอกแขกคำปากาอะไรประมาณนี้คุณอย่ามาลูกยุ่งกับลูกผมได้ไหมสุดท้ายก็เป็นวิวาทะนะครับท่านผู้ชมเดือดสนั่นออนไลน์กันเลยทีเดียวครับท่านโต้กันไปโต้กันมาก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้สิริกัญญานะครับท่านผู้ชมไม่ใช่กย15ทากันยุงแต่อย่างใดนั้นแห่งพรรคก้าวไกลเว้ยเฮ้ยชี้ตอนนี้เหลือ2วิธีนะเนี่ยที่เดินหน้าแจกเงิน 10,000 บาทย้ำจำเป็นต้องปรับเงื่อนไขแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้โพสต์ทูเดย์ครับท่านก้าวไกลเย้ยนะเนี่ยนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตถึงทางตันพรบของออมสินนะครับท่านผู้ชมระบุปล่อยกู้ให้รัฐบาลไม่ได้อะไรประมาณนี้โอ้ยอันนี้ก็มีเสียงทั้งวิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมทั้งชื่นชมอย่างไก่กองเลยทีเดียวปมไหนจ้าปมประเด็นที่ว่าเนี่ยคุณไหมสิริกัญญาสุดยอดมากกล้าออกมาเปิดโปงเรื่องนี้และอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งนี่ก็มองเป็นเรื่องบ้องตื้นนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับเด็กหาอะไรไม่เจอเป็นของเล่นแล้วเจอแล้วเป็นอย่างไร โอ้ยก็ดีใจไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีติดตามต่อไปครับท่านว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นส่วนตอนนี้ลีน่าจังครับท่านหลังจากพังเพราะปากหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจหลังจากจะแรงงานไทยในอิสราเอลนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมึงใส่เกือกไปทำงานที่นั่นทำไมตอนนี้ก็โดนหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ครับท่านโผล่ร้องปอทนั้นเนี่ยบุกเอาผิดไว้เฮ้ยลีน่าจังปมอะไรไลฟ์สดบูลลี่แรงงานไทยในอิสราเอลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยมาเริ่มข่าวกันก่อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องของนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณตอนนี้ก็เป็นเรื่องแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้หมดที่ยืนทางการเมืองไปเรื่อยๆแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยด่วนไว้เฮ้ยไอโบอีสานครับท่านนักสาบานมือวางอันดับต้นของประเทศไทยนะเนี่ยโอ้ยต้องขออภัยนะเนี่ยเมื่อกี้ไปเรียกไอโบอีสานเดี๋ยวคนอีสานจะมาประท้วงผมต้องขออภัยมาณที่นี้เฮ้ยโดยไอโบเว้ยเฮ้ยฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มตอนนี้หายกระบาลไปเลยเว้ยเฮ้ยเนี่ยติดต่อก็ไม่ได้คาดว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่ครับท่านหลังจากลาออกพ้นจากสมาชิกรวมชาติรวมไทยเป็นที่เรียบร้อยโดยไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบเหตุผลนะครับท่านผู้ชมหาตัวไม่เจอโดยตอนนี้ชาวเน็ตแห่หาตัวครับท่านประกาศมูลนิธิกระจกเงานั้นเนี่ยช่วยตามหาคนหายให้หน่อยคือใครจ้าโบอีสานครับท่านคู่สีของอาเอียงฮงนะครับท่านผู้ชมหลังจากลาออกจากสมาชิกรวมชาติอย่างถาวรกันเลยทีเดียวไม่ทราบสาเหตุติดต่อไม่ได้หาตัวไม่เจอคาดว่าเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่อะไรประมาณนี้เบอร์โทรศัพท์ใหม่ส่งผลให้มีการเลื่อนสสระบบบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็แม่เลี้ยงติ๊กอะไรประมาณนี้ขึ้นมาอยู่ลำดับ15แทนก็ไปที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าเนี่ยหลังจากไอ้โบเสกสกลครับท่านนักร้องหน้ามนคนหน้าทรพีเนรคุณหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจเฮ้ยโผลาออกครับท่านจากพรรคการเมืองพรรคนี้นะเนี่ยโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งนี้ยังไม่สามารถหาหัวกระบาลมันเจอได้เว้ยเฮ้ยไม่สามารถติดต่อกับไอ้โบเสกสถุนไอ้ไม่ใช่ไอ้โบเสกสกลได้จะติดต่อเพื่อสอบถามรายละเอียดก็ติดต่อไม่ได้เนื่องจากตัวมันเองนั้นได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับท่านผู้ชมโดยโบเสกสกลนี้ก็เป็นผู้ยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมถามยิ่งใหญ่ยังไงเลือกตั้งแม่มึงเอ้ยยังแพ้เลยโอ้ยก็ว่าเป็นคนผลิตพรรคนี้นะครับท่านผู้ชมสังคมต่างๆนานาเนี่ยก็คลางเคงใจถามทำไมเหรอจ๊ะไม่ทราบว่ามีปัญหากับ กลุ่มก๊วนของสลิ่มนกหวีดในกปปสหรือพวกกปปสเก่าในพรรคนั้นหรือเปล่าถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยถ้าเป็นผมนี่คงจะต้องลำบากใจนะครับท่านผู้ชมทำงานร่วมกับไอ้โบ้นี้ถามทำไมเหรอจ๊ะเอ้ยต้องคอยระแวงนะครับท่านผู้ชมวันไหนถ้าเกิดสมมติมีอะไรทางการเมืองผิดพลาดพลิกล็อกอะไรประมาณนี้มันจะซ้ำรอยแบบทักษิณชินวัตรหรือไม่ถามยังไงออกมาจากนายเก่าไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้โอ้ยไร้ที่ยืนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านหลังจากไอ้โบเสกสกลนั้นเนี่ยรอคอยอีกแป๊บเดียวครับท่านสอดจะได้ขึ้นมาเป็นสสเพราะอะไรล่ะจ๊ะเอ้ยเพราะว่าปาร์ตี้ลิสต์อันดับที่มันอยู่นี่ยังมาไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลาออกไปแล้วครับท่านส่งผลให้ตอนนี้ไม่รู้ว่าประยุทธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าไอ้โบลาออกไปเนี่ยเพื่อจะไปรับใช้ประยุทธ์ว่าเนี่ยถามทำไมเหรอจ๊ะมันเคยออกมาบอกเนี่ยไอ้ตัวอันไตนี้ตั้งแต่เกิดมาท้องพ่อท้องแม่นั้น มันเป็นนายกที่ดีที่สุดนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ช่วงนาตาปีมันเกิดมากูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านถ้าเกิดไม่รู้จะทำอย่างไรนี่ก็หันมาซื้อทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชม100 กรัม140 บาทอร่อยมันทุกหยดสดทุกวันครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมวันนี้สินค้าแนะนำกันเลยทีเดียวมาตรงจากปัตตานีโดยอันนี้ขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมเม็ดใหญ่เต็มเบ้งกันเลยทีเดียวลูกพุน500 กรัม200 บาทครับท่าน Nut View โนสลิมนะครับท่านผู้ชม400 บาทพร้อมส่งครับท่านก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็สวัสดีทุกท่านในช่องแชทด้วยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เข้ามาอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยแล้วก็มีการระบุเพิ่มเติมด้วยเฮ้ยเกี่ยวกับไอโบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมแหล่งข่าวคาดว่าตอนนี้นายเสกสกลเนี่ยน่าจะมีนัยยะสำคัญในการลาออกจากรวมชาติรวมไทยในครั้งนี้อาจจะไม่มีบทบาทใหม่หรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่ามีอะไรหรือไม่ถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยถ้าเกิดอยู่แบบปกตินี้มันคงจะไม่ลาออกง่ายๆนะครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ๊ะเงียบหายไปในสายลมก็เลดดิบีช่างกันมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้ประเด็นละอุนะครับท่านผู้ชมระหว่างแขกคำผกาแล้วก็จอห์นวินยูนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นถกเถียงในโซเชียลอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวชาวเน็ตก็แบ่งเป็น2ฝ่ายนะเนี่ยบ้างก็เห็นด้วยกับจอห์นวินยูและอีกบ้างนึงก็เห็นด้วยกับคำผกาครับท่านโดยคำผกานั้นเนี่ยก็ได้เกิดวิวาทะเว้ยเฮ้ยดูเดือดบนโลกโซเชียลอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยคำผกาผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทยและจอห์นวินยูนั้นเนี่ยผู้สนับสนุนก้าวไกลหรือไม่วะเนี่ยมันเขียนมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมโดยคำผกาได้โพสต์ในทวิตเตอร์สื่อสารไปยังจอห์นวินยูบ้างว่าการเดินมาหน้าบ้านดิฉันการเดินมาหน้าบ้านคนอื่นแล้วสั่งว่าวันหลังอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนั้นถือเป็นการคุกคามนะคะเรื่องของเรื่องก็คือจอห์นวินยูกับลูกชายของเขานั่นเนี่ยได้เดินผ่านมาหน้าบ้านดิฉันแล้วก็พูดว่าไรอันไรอันสวัสดีแล้วพี่จอนโอ้เขาใช้คำว่าพี่จอนนะเนี่ยเดินกลับมาบอกว่าวันหลังจะอย่ามายุ่งกับลูกผมแขกคำผกาก็เขียนต่อนะครับท่านผู้ชมกลัวแล้วค่ะพี่สุภาพบุรุษแล้วหลังจากนั้นจอห์นวินยูครับท่านก็ได้ตอบโต้ว่าเนี่ยการที่คุณมาด่าผมด่าพี่สาวด่าพี่เขย พ่อผมต่างๆนานาอะไรประมาณนี้แล้วก็คนที่คุณกำลังคบอยู่กำลังอาศัยบ้านเขาอยู่วงเล็บอาจารย์วัฒนาซึ่งน่าจะเป็นพี่สาวจอห์นวินยูนะครับท่านผู้ชม ซัดครอบครัวผมอย่างนั้นอย่างนี้สร้างปัญหามากมายให้กับบริษัทผมอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแล้ววันนี้แล้วคุณยังมีหน้าเดินมายุ่งกับผมอะไรประมาณนี้ลูกของผมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมคนเขาไม่อยากยุ่งกับคุณแล้วต่างๆนานาแขกกรรมการก็โต้ว่านะเนี่ยลูกคุณเดินผ่านดิฉันทักทายเด็กนะคะใจล่มๆนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้อ่านไปก็สองไพเบี้ยถามทำไมล่ะจ๊ะโอ้ยไม่ค่อยจะเป็นประเด็นทางการเมืองเท่าไหร่อะไรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นข่าวไม่ทราบว่าจะเป็นสีสันหรือไม่นะก็ช่างกันมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ด่วนนะครับท่านผู้ชมอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากมีการรวบลูกของนายชาดาไทเศษครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง มหาดไทยนั้นเนี่ยหรือว่ามท2หลังจากได้รับนั้นเนี่ยหน้าที่จากอนุทินมอบหมายให้เว้ยให้ปราบผู้มีอิทธิพลอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าด่วนที่สุดครับท่านด่วนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้ปปปมันย่อมาจากอะไรแล้วว่าลืมซ้อนแผนจับกุมนะครับท่านลูกเขยนายชาดาไทยเศรษฐ์นั้นเนี่ยเรียกรับสินบนใช้อิทธิพลมืดคุกคามเหยื่อหรือไม่นะครับท่านผู้ชมต้องเติมหรือไม่ไว้เล็กน้อยถึงปานกลางอันนี้เดลีนิวส่งเข้าประกวดครับท่านเนี่ย ซ้อนแผนจับกุมไว้เฮ้ยตำรวจปปปนั้นเนี่ยนายกอบจ. ซ้อนแผนจับกุมนายกอบต.อะไรวะเนี่ยตลุกดูอุทัยธานีลูกเขยนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยกับพวกรวม5คนฐานเรียกรับสินบนผู้รับเหมาก่อสร้างน้ำประปาอะไรประมาณนี้ประมาณ 600,000 บาทนะครับท่านผู้ชมโดยแบ่งเป็น2โครงการด้วยเฮ้ยได้มีการอ้างนั่นเนี่ยจากในข่าวบอกว่าเรียก โครงการละ 300,000 300,000 นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เหยื่อแฉซ้ำครับท่านอิทธิพลมืดคุกคามกลั่นแกล้งรอบด้านอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยจะมีการแถลงข่าวแถลงไขนี้เวลา 19 นาฬิกาครับท่านจากทางตำรวจอะไรประมาณนี้แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปฟังอัปเดตนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากต้องมาจัดรายการครับท่านเลยตอนนี้ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมทางด้านของน็อตวรลิศเป็นอย่างไรบ้างจ้าหลังจากเป็นดาราสลิมนะครับท่านผู้ชมมาอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวแล้วก็ชาวเน็ตก็ไปขุดนั้นเนี่ยหลังจากเคยมีปัญหาคารากสังไว้เฮ้ยในการเหยียดผู้กำกับหรือไม่นั้นนะครับท่านผู้ชมในการแต่งตัวอะไรประมาณนี้โดยบอกว่าเนี่ยคุณแต่งตัวอะไรมาเนี่ยในรายการแฉนะครับท่านผู้ชมคุณไม่คิดจะให้เกียรติรายการบ้างเหรอโอ้ยอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดมาตั้งแต่ปี 60 ชาวเน็ตขุดรับยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนำพามาถึงการทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมวันนี้น็อตวรลิศครับท่านอดีตดาราสลิมนั้นเนี่ยหลังจากเป่านกหวีดชั่วนาตาปีแจงดราม่าปมแทรกการแต่งตัวของต้องเตผู้กำกับหนังสัปเหร่อแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะโอ้ยโกยรายได้ไปประมาณ500 ล้านแล้วนะครับท่านผู้ชมจีโวลั่นเว้ยเฮ้ยเนี่ยเป็นสคริปต์ของรายการลั่นตนเองไม่ได้มีเจตนาเหยียดนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเป็นสคริปต์ของรายการอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วก็ยังโวลั่นด้วยเฮ้ยส่วนตัวชื่นชอบความสามารถด้วยซ้ำก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมสังคมเสียงแตกอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโอ้ยบอกว่าเนี่ยเป็นสคริปต์ของรายการและมันออกมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไรและมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าหลังจากนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้เอ้ยก็ต้องติดตามต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้หมอวรงค์ครับท่านสอที่จะโดนทิ้งนะครับท่านผู้ชมหลังจากอู้แวนโก้นั่นเนี่ยก็หมางเมินเว้ยเฮ้ยแม้กระทั่งคชโยธีผู้มีสัมพันธไมตรีนะครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าติดหายนะครับท่านไม่ยุ่งเกี่ยวกับหมอวรงค์อีกแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้นายถาวรเสนเนียมครับท่านหลังจากโดนศาลสั่งคุกนะครับท่านผู้ชมหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแล้วได้ทำการคอตกไว้เฮ้ยเดินติดหลังนะครับท่านคู่กับไอ้เทือกแล้วก็กลุ่มกปปสต่างๆนานาเอ๋ยก่อนจะได้ประกันตัวมาแล้วก็หลุดจากการเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมในสมัยยุคประยุทธ์นั้นวันนี้นายถาวรเสนเนียมเว้ยเฮ้ยทิ้งหมอวรงค์แล้วโอ้ยหมอวรงค์น่าจะโดดเดี่ยวเดียวดายนะครับท่านผู้ชมหลังนายถาวรเสนเนียมเว้ยเฮ้ยโผล่ซบรวมธาตุรวมไทยนั้นเนี่ยหลังจากไอ้โบเสกสกลลาออกหมาดๆปื้มได้รับความ เป็นเกียรตินะครับท่านผู้ชมได้รับเกียรติเป็นคนธรรมดาแต่มีหนทางให้เดินโวลั่นด้วยเฮ้ยอุดมการณ์ตรงกันกับพรรครทสชอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอบปัดนะครับท่านหลังจากมีการถามนั้นเนี่ยขัดแย้งกับวรงค์หรือไม่อันนี้ก็บอกว่าไม่มีความขัดแย้งโดยนี้ผมกับพ่อก็งงนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนายถาวรเสนเนียมเนี่ยมันเป็นอุตส่าห์เป็นอดีตนะครับท่านผู้ชมอดีตอะไรจ้าอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนั่นเนี่ยแต่การเลือกตั้งรอบที่แล้วเว้ยเฮ้ยกลับไปลงเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์ของไอ้พรรควรงค์นะครับท่านผู้ชมเป็นผู้สมัครสสและเป็นอย่างไรจ้าโอ้ยแม้แต่หัวหน้าพรรคตัวมันเองเนี่ยยังเข้ามาไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งก็คือนายวรงค์แล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยสอบตกแทบมุดดินนะครับท่านโดยนายถาวรเสนเนียมสมัครเข้าเป็นสมาชิกรวมชาติรวมไทยหลังจากไอ้โบ้เสกสกลลาออกพ้นพรรคไปนะครับท่านขาดทุกตำแหน่งกันเลยทีเดียวในพรรคนั้นแล้วก็นายพีรพันธ์พร้อมแกนนำรอต้อนรับอย่างอบอุ่นคับคั่งเปิดใจมาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยที่ไอ้โบ้เสกสกลเป็นคนสร้างมาเนี่ยทั้งที่เป็นคนธรรมดาแต่มีทางให้เดินโวลั่นไว้เฮ้ยพร้อมทำงานตามที่พรรคมอบหมายเพราะมีอุดมการณ์ตรงกันแล้วก็ปัดนั้นเนี่ยไม่ได้มีการขัดแย้งกับนายวรงค์นะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรครับท่านวรงค์หลังจากนี้นะเนี่ยจะทำการถือย่าไปที่นั่นถือย่าไปที่นี่ถามมันจะถือย่าทำไมวะไม่รู้นะครับท่านผู้ชมโวไว้เฮ้ยว่าถ้าเกิดสมมติมันชนะนั้นเนี่ยแม้แต่เพื่อไทยแม้แต่ก้าวไกลแม้แต่พลังประชารัฐก็สู้มันไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ๊ะมันก็สู้ใครไม่ได้จริงๆเว้ยเฮ้ยสาเหตุคือเลือกตั้งแล้วก็แพ้นะครับท่านผู้ชมสอบตกพังยับเยินกันเลยทีเดียวเพราะไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมเลดอิดบีช่างกับมันไปก่อนครับท่านด้านวันนี้เพจก้าวไกลกาญจนบุรีนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานซืนนี้หลังจากที่ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.ออกมานี้ก้าวไกลก็แพ้เพื่อไทยไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็มีการเอามาลงไว้เฮ้ยหลังเพจก้าวไกลกาญจนบุรีได้ทำการลบโพสต์นะครับท่านเหน็บนะเนี่ยกลิ่นความเจริญยังลอยมาไม่ถึงเมืองกาญจนบุรีหลังพ่ายศึกเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วก็เพจดังก็หลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมก็บอกว่าเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจบ้างก็ลั่นว่าแพ้แล้วพานนะครับท่านผู้ชมหรือกลิ่นความเจริญยังลอยมาไม่ถึงเมืองกาญจนบุรีกาญจนบุรีควรดีกว่านี้ได้แล้วแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยขอบคุณเสียงบริสุทธิ์ที่มอบให้ก้าวไกลแม้เรายังปักธงไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ก็ยังเดินหน้าต่อไปนะครับท่านแล้วก็ได้มีการบอกว่าเนี่ยตัวแทนประชาชนที่ดีเริ่มจากไม่ทุจริตซื้อเสียงอิจฉาภูเก็ตไหมครับอันนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมถามทำไมล่ะจ๊ะหูยบอกว่าเนี่ยโวหารเนี่ยมันคล้ายๆกับประชาธิปัตย์ก็ไปขึ้นทุกทีแล้วปมไหนถ้าเกิดชนะนี่ก็จะบอกว่าเป็นคะแนนบริสุทธิ์หรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดแพ้ล่ะจ๊ะเราสู้อำนาจเงินไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยสุดท้ายโดนทัวร์ลงครับท่านนำพาไปถึงการลบโพสต์นะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตตาดีครับท่านแคปไว้ทันก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ด้านลีน่าจังตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอ๋อก็อ่านไปแล้วเมื่อกี้โดยไปกันใหญ่แล้วหรือเปล่าไม่อ่านแน่ใจหัวหน้าพรรคทางเลือกใหม่ครับท่านร้องปอทนั้นเนี่ยให้เอาผิดด้วยเฮ้ยโผล่แจ้งจับหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจปมลีน่าจังไลฟ์สดเหตุบูลลี่แรงงานไทยในอิสราเอลชี้ว่ามีความผิดหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ไม่ต้องติดตามแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากผลการเลือกตั้งนายกอบจนั้นพรรคเพื่อไทยได้ชนะอะไรไปก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เสรีวงษ์มณฑาเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าจะโอ้ยเดือดแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจโดยนายเสรีวงษ์มณฑาเว้ยเฮ้ยเดือดนะเนี่ยโผล่โวยหลังศึกเลือกตั้งนายกอบจกาญจนบุรีผลการเลือกตั้งออกมาแล้วอะไรประมาณนี้ฉาเว้ยเฮ้ยทำไมกลุ่มอนุรักษ์นิยมทำไมยังเป็นแบบนี้ยกประเทศให้เพื่อไทยไปเลยดีไหมสวดสนั่นครับท่านหากเรายังไม่รวมตัวกันแบบนี้ยังไงก็แพ้เพื่อไทยก็กับก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมเอ้ยและที่ผ่านมานี้มีการชนะบ้างไหมยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมได้ 300,000 เสียงคุณภาพของนายเสรีนั้นก็ไม่รู้ว่าไปมุดดินอยู่ที่ไหนกันแล้วครับท่านเอ้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งนะเนี่ยเสรีครับท่านจวกอะไรกันอีกว่าเนี่ยพรรคไม่ตรงปกสอบตกจริยธรรมอันนี้ก็แขวะเข้าไปเรื่อยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจระบุข้อความว่าครั้งหนึ่งก็ 1.3 ล้านอีกครั้งหนึ่งก็ 14 ล้านเห็นบ้านเมืองยามนี้รู้สึกอะไรบ้างไหมทำเวรทำกรรมไว้กับประเทศคนที่ไม่ได้รับเลือกก็อะไรวะเนี่ยตัวเขาเองก็ต้องรับกรรมไปด้วยนะเนี่ยโอ้ยนายเสรีรับกรรมไปด้วยแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้แล้วตอนนี้จะทำอะไรจะแก้ไขอะไรได้บ้างไหมล่ะไม่ได้นะเสรีถามทำไมล่ะจ๊ะโอ้ยต้องรอให้ครบสมัยนะเนี่ยเอ้ย4 ปีหรือเปล่าที่รัฐบาลจะอยู่นี่ก็ยังไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนั้นจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะดร.เสรีก็ต้องขยันหายใจเข้าฟุบแล้วก็ขยันหายใจออกนะเนี่ยถามทำไมล่ะจ๊ะจะได้อยู่ในการ เลือกตั้งรอบหน้านะครับท่านผู้ชมแล้วถ้าเกิดไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกล่ะจ๊ะโอ้ยก็อาจจะอยู่ไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมแต่เรื่องนี้นะเนี่ยเราต้องให้ความเป็นธรรมของดร.เสรีนะครับท่านผู้ชมก็ยังเป็นคนดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจด้านเศรษฐาทวีสินนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นประเด็นดราม่าเล็กน้อยถึงปานกลางว่าเฮ้ยปมแรงงานไทยในอิสราเอลอะไรประมาณนี้บางส่วนก็เนี่ย ลั่นว่าจะกลับนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายก็ทำการเปลี่ยนใจไม่กลับถามทำไมเหรอจ๊ะ น่าจะมาจากผลการ อะไรวะเนี่ยค่าแรงนะครับท่านผู้ชมโดยค่าแรงที่ประเทศไทยนั้นต่ำเตี้ยเลี่ยราดกันเลยทีเดียวแล้วที่อิสราเอลล่ะจ๊ะเงินเดือนอย่างต่ำนั้นก็ 40,000 50,000 นะครับท่านผู้ชมลามไปถึงแสนกันเลยทีเดียวเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเว้ยเฮ้ยวอนแรงงานไทยนั่นเนี่ยกลับบ้านแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยนายจ้างอิสราเอลจะจ่ายเงินเพิ่ม 50,000 ให้อยู่ต่ออะไรประมาณนี้เหมือนจะเป็นการลากสถานการณ์อะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมเศรษฐาวอนแรงงานไทยครับท่านอย่างที่แถลงไปแล้วนั้นแล้วก็มีการบอกว่าเนี่ยนายจ้างอิสราเอลจะจ่ายเพิ่มให้อีก 50,000 ให้อยู่ต่อทั้งที่สถานการณ์ในพื้นที่มีความรุนแรงขึ้นชี้เงินทดแทนชีวิตไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ครับท่าน บอกว่าเนี่ยโอ้ยเรื่องนั้นอาจจะน่ากลัวเว้ยเฮ้ยแต่ว่าความจนบางทีมันก็น่ากลัวกว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้าอีกไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้นะเนี่ยหลังจากพูดถึงเรื่องนี้ก็นึกถึงขึ้นมาได้เว้ยเฮ้ยตอนนี้ไอ้ตู่จตุพรนะครับท่านผู้ชมกับทนายนกเขาอะไรประมาณนี้ก็โดนจวกยับสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวหลังจากโผล่ไปร่วมม็อบนะครับท่านผู้ชมหนุนปาเลสไตน์อะไรทำนองนี้เรื่องนี้มันก็ละเอียดอ่อนนะเนี่ยแต่หลังจากผมได้ไปส่องคอมเมนต์ไว้เฮ้ยโอ้ยน่าจะส่งไอ้ตู่จตุพรแล้วก็นกเขาอะไรประมาณนี้ไปอยู่ที่นั่นนะถามทำไมล่ะจ๊ะโอ้ยไม่ค่อยมีการละเทศะอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมหวังหาแสงหิวซีนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวไม่เลือกวิธีการหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านที่ไหนมีเวทีจะต้องเจอไอ้หอกพวกเวรนี้เข้าไปนั่งอยู่อีกชั่วนานตาปีหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจก็ let it be ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน